สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คเครื่องปรับอากาศ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเสร็จเรียบร้อย วิธีนี้นะครับมีในข้อสอบภาคปฏิบัติสำหรับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เราจะต้องทำการบันทึกค่านี้ เพื่อส่งให้กับอาจารย์ ประเมินว่าเราติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ได้ค่าตามมาตรฐานที่เขากำหนดไว้หรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับค่ามาตรฐานในการตรวจเช็คเครื่องปรับอากาศวันนี้ ช่างบุ๋มจะเลือกน้ำยา อาร์ สามสิบสอง และน้ำยา สี่หนึ่งศูนย์ เอ เนื่องจากว่าเครื่องปรับอากาศที่ช่างบุ๋มจะตรวจเช็คคือน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ รายการที่เราจะตรวจเช็คมีทั้งหมด แปด รายการ รายการแรกก็คือแรงดันไฟฟ้านะครับ ค่ามาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองร้อยสี่สิบสอง โวลต์ ต่อมาก็เป็นค่าของกระแสไฟฟ้าเราจะวัดเทียบกับตัว nameplate ที่ติดกับ บริเวณคอยล์ร้อน ต่อมาก็เป็นแรงดันนะครับของน้ำยานะครับ เป็นท่อโลนะครับ หรือท่อใหญ่ท่อกลับที่เราเรียกกัน ก็แรงดันน้ำยาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ ต่อมานะครับก็คืออุณหภูมิผิวท่อ ตัวนี้ก็วัดอุณหภูมิผิวท่อที่เราจับแรงดันน้ำยาก็คือท่อโลเหมือนกัน ค่ามาตรฐานไม่เกิน สิบหก องศา ต่อมาก็วัดอุณหภูมิลมกลับของคอยล์เย็นนะครับ ก็คือ ด้านบนของตัวคอยล์เย็น แล้วก็อันดับหกก็คือ อุณหภูมิของลมส่งก็คืออุณหภูมิหน้าคอยล์เย็นนะครับ ที่มีลมเย็นออกมา หลังจากนั้นเราจะเอาอุณหภูมิลมกลับนะครับ ลบกับอุณหภูมิลมส่ง เนื่องจากว่าลมกลับจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าตัวลมส่งนะครับ ค่าก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบแปด องศา หลังจากที่เราทำการลบแล้ว ต่อมานะครับ ก็วัดอุณหภูมิลมกลับของตัวคอยล์ร้อนนะครับ อุณหภูมิลมกลับก็คือด้านหลังของคอยล์ร้อน อุณหภูมิลมส่งของคอยล์ร้อนก็คืออุณหภูมิด้านหน้าของคอยล์ร้อนครับ นี่ก็เป็นข้อที่แปด แต่การนะครับหาค่าก็คือจะนำอุณหภูมิลมส่ง ลบกับอุณหภูมิลมกลับ เนื่องจากว่าตัวของคอยล์ร้อนเนี่ยอุณหภูมิลมส่งเนี่ย จะมีค่าสูงกว่าอุณหภูมิลมกลับ ค่ามาตรฐานก็จะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสอง องศา หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราจะต้อง วัดค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทำการทดลองวัดนะครับ ว่าจะได้ค่าตามมาตรฐานที่เขากำหนดไว้หรือเปล่า เราก็มาเริ่มจากการวัดแรงดันไฟฟ้า ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ หลังจากนั้นก็มาวัดตัวกระแสไฟฟ้าเทียบกับ nameplate นะครับ นี่ได้อยู่ประมาณ สี่จุดสองสอง แอมป์ แรงดันน้ำยานะครับของ สี่หนึ่งศูนย์ เอ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ อุณหภูมิผิวท่อของท่อโลหรือท่อกลับเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดเจ็ด แล้วก็อุณหภูมิลมกลับกับอุณหภูมิลมส่งของคอยล์เย็นนะครับที่อยู่ด้านในห้องนอนเนี่ยลมกลับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด กว่าๆนะครับ แล้วก็ตัวลมส่งก็อยู่ประมาณ สิบสอง กว่าๆ นี้เราก็มาวัดอุณหภูมิของตัวคอยล์ร้อนนะครับด้านหน้าก็อย่างที่บอกก็คือลมส่ง ลมกลับก็จะอยู่ด้านหลัง ตอนนี้ลมกลับอยู่ประมาณ สามสิบห้า ลมส่งอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เมื่อเราได้ค่าทั้งหมดแล้ว เราก็ไปลงค่านะครับ เทียบกับค่ามาตรฐานที่เขากำหนดมา ตัวแรงดันไฟฟ้าเนี่ยที่เราวัดได้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด โวลต์ กระแสนะครับเราได้ สี่จุดสองสอง แอมป์ แรงดันน้ำยาของ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ อุณหภูมิผิวท่ออยู่ที่ สิบสี่จุดหก องศา อุณหภูมิลมกลับของคอยล์เย็น ลบกับอุณหภูมิลมส่งของตัวคอยล์เย็น หลังจากลบแล้วก็อยู่ที่ สิบหกจุดแปด องศา อุณหภูมิลมกลับคอยล์ร้อนกับอุณหภูมิลมกลับลมส่งของคอยล์ร้อน เมื่อนำลมส่งลบกับลมกลับเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด องศา ค่าที่เราวัดทั้งหมด แปด ข้อนะครับ แล้วก็ได้ผลมาทั้งหมดเนี่ยหกข้อ ก็จะอยู่ในมาตรฐานที่เขากำหนดมานะครับ ดังนั้นเครื่องปรับอากาศตัวเนี้ยที่ช่างบุ๋มได้ทำการตรวจเช็คมาทั้งหมดเนี่ยแปดข้อ แล้วก็ได้ผลลัพธ์มาทั้งหมด หก ข้อเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หลังจากที่เราทำการวัดเทียบกับมาตรฐานที่กำหนดผลนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมด ทีนี้ที่สำคัญคือเราต้องเทียบกับการใช้งานจริง ตอนนี้ช่างบุ๋มตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่ องศา ช่างบุ๋มวางเทมไว้กลางห้องนอนนะครับ หรือวางไว้บนเตียงเลย เทมแจ้งว่านะครับ ยี่สิบสามจุดเก้า องศากับ ยี่สิบสี่จุดสาม องศา ก็คือมีเทมสองหัว ตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ ค่าได้มาตรฐาน การใช้งานจริงก็ต้องใกล้เคียงกับมาตรฐานที่กำหนดด้วย ช่างบุ๋มหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่ได้รับชมนะครับ และติดตามช่องช่างบุ๋ม อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋ม วันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ